ดี ครับผม ตั้งแต่ยุคครีเทเชียสเกมที่ทำให้ผมสามารถอยู่หน้าจอได้เป็นวันๆ คือเกมแนวยิงปืน ผมเริ่มเล่นเกมแนวนี้มาตั้งแต่ผมเป็นลูกกอก ไล่มาตั้งแต่ เอส เอฟ พี บี Counter เอส เอ เอ วี เอ X-Shot Call of Duty หรือ Battlefield ทุกภาคก็ผ่านมือผมมาหมดแล้ว แต่แต่แต่มันมีอยู่จุดๆหนึ่งที่ทำให้ผมได้รู้ว่าความชอบส่วนตัวลึกๆของผมนั้นมันเป็นยังไง มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นเกม X-Shot ที่เราสามารถแต่งตัวแนวไหนก็ได้ และจะเป็นเพศไหนก็ได้ ณ ตอนนั้นผมก็แต่งตัวละครไปเรื่อยเปื่อย จนผมได้รู้สึกตัวว่า เฮ้ยทำไมกูใส่แต่ของน่ารักน่ารักวะ ไอ้เปรต และหลังจากนั้นในทุกๆเกมและทุกๆแนวที่ผมได้เล่น ผมจะเน้นไปที่ตัวละครที่เป็นผู้หญิง และใส่ skin ที่น่ารักที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยเฉพาะเกมแนวยิงปืน ถ้าไม่สวยนี่คือไม่มีแรงยิงเลยนะ แล้วมึงดูเกม Call of Duty ดิ โอ้โห นี่มึงจะปล้นกูชัดๆ แต่ในช่วงนี้ผมก็ได้เลิกเล่นเกมแนวยิงปืนไปทั้งหมดแล้ว เพราะผมเป็นคนที่เบื่อเกมง่ายมาก แต่เกมไหนที่ทำให้ผมสนุกไปกับมันได้ ผมก็จะเล่นเกมนั้นยาวๆเลย อย่างเช่นเกม Battlefield นี่ขนาดภาค สองพันสี่สิบสอง ล่าสุดเนี่ยที่มันกากหมาเนี่ย ผมก็ยังเล่นไป โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ปัจจุบันผมก็เลิกเล่นไปแล้ว แล้วก็อีกเกมคือ Call of Duty อันนี้ก็เล่นไปเยอะเหมือนกัน แต่ผมเพิ่งเลิกไปไม่กี่เดือนนี้เอง ในช่วงนี้ผมก็เลยหาเกมที่คล้ายๆกับ Battlefield หรือว่า Call of Duty ให้ได้มากที่สุด และผมก็ได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งที่มันคล้ายโคตรๆ เหมือนเลยดีกว่า นั่นก็คือเกม Delta Force ใช่เลยครับ ผมเลิกไปแล้ว ไม่ได้เลิกเพราะว่าเล่นนานนะ คือมันกากเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้มาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ และเกมยิงอะไรล่ะ ที่จะทำให้ผมลุกขึ้นมาพังงาดอีกครั้ง เกมที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเกมยิงที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา นั่นก็คือ
Infinity นิก
เกมแต่งตัวโลกกว้างที่ทำให้ผมโดน
ี
damage อย่างรุนแรง เหมือนโดน Barrett ใน พี บี ยิงส่งตี ด้วยความน่ารักของทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นฉาก ระบบการเล่น เอ็น พี ซี โดยเฉพาะชุดแต่งตัวนี่คือแบบโอ้สวยสาดที่มีเอฟเฟกต์โจมตีติดตัว มีครบขนาดนี้มึงก็ต้องเตรียมตัวเจ็บ
มันเจ็บละครับ
กูเนี่ยเจ็บ ตังค์กูจะหมดแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปดูกันเลย อ้าวมา ในคลิปนี้นะผมก็จะมาสุ่มชุดนะครับท่วงทำนองแห่งกาลเวลา เอ้ยท่วงทำนองเหนือกาลเวลานะครับ ก็ที่จะมีเอฟเฟกต์ประจำตัวนะฮะก็คือเอฟเฟกต์โจมตีศัตรูนะครับผม แล้วก็ชุดรองนะฮะจะเป็นหมอกปีศาจนะฮะที่จะมาจากกับตู้นี้ด้วย โอ้ว้าวอุ้ยดูดิเฮ้ยโอ้สวยเหลือเกินอ้อ เป็นอะไรใจเย็น ดูดิ บ้าเปล่า พี่ชาย โอ้โห ตาย โอ้โหนี่ไอชุดเบลสองเราไม่ไม่ไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ตังค์หมด อุ้ย ชุดแดงโอ้โหชมพูน่ารักอุ้ยแต่แค่นี้ก็น่ารักชิบหายแล้วนะแหลมเลย เฮ้ยโอ้โห อันนี้จะเป็นเน้นเซ็กซี่ อ่าเซ็กซี่กับหรูหรา โอ้โหก็สวย และก็มาไงฮะ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าชุดเนี่ยเป็นยังไง และก่อนเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าชุดนี้มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผม นี่จะมีน้องๆลอยอยู่ ว้าว ลอยได้ด้วยนะฮะ น้องลอยลอยเต็มไปหมดเลย Q กับคลิก โอ้โหจะ <laughs> เหลือจะเชื่อ เป็นติดสถานะนะฮะลำก็จะทำให้ monster หลับ นั่นเอง อ่า แล้วก็เอ้ยสัตว์ปีศาจนี่เราสามารถเอามาเดินเล่นได้ด้วยเหรอ patch ใหม่ปะเนี่ยอันนี้ไม่ ปกติมันไม่มีนะไม่มีนะฮะสัตว์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นแค่ อ่าไอ้นี่เฉยแค่บอกว่าไม่โดนสัตว์ตัวน้อยๆนะ หรือเปล่า โอ้โห ใช้ ulti ได้ชำระล้างได้เลยถ้าเกิดโดนมนต์สะกดเหรอ ว้าว อันนี้ก็ กดทีเดียวโดนโดนทั้งหมด ถ้าตรงนี้เกรดมันเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่รู้อะ <laughs> อ่านี่ก็สามารถลอยค้าง แล้วก็ cancel ได้นั่นเอง ก่อนอื่นเราจะเอาชุดก่อนนะครับเพราะว่าเราจะ fix ชุดไว้ก่อน เพราะชุดมันของดี ชุดมันอ่า ทุกอย่างมันดีหมดถ้าเป็นชุดนะคือแบบยังไงเดียมัน นั่นแหละ ความสามารถมันอะเออไอไอค่าความสามารถมันจะเยอะที่สุดในบรรดาชิ้นส่วนนะครับ ก็จัดไปเลือกไว้ก่อน เราจะเน้นเอาชุดก่อนโอเค มาเลยดีกว่ามาดูซิว่าผมจะสามารถใช้ได้ชุดนี้ครบหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ผมมี อ่า ผลุดผลุด ผลึกรู้แจ้งนะครับเป็นเพชรครับไอเปิดโลนี้ห้าสิบสาม ชิ้นเลยนะครับแล้วก็มีเพชร อีก สองหมื่น กว่าๆนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่า มันจะหมดตัวไหมกับแล้วก็หมดจะหมดตัวไหมแล้วก็จะได้ชุดครบหรือเปล่าถ้าไม่ครบก็คือเอฟเฟกต์ก็จะไม่ได้นะครับ ก็จะแย่เลยวะ <laughs> ไปเลย <coughs> มีแสงไหมไม่มีแสงข้ามไปเลยถ้าไม่มันจะมี มันมีวิธีการดูครับว่ามีแสงไม่มีแสงนี่เราได้นี่มาหนึ่ง โอ้โถมีอันเดียวเองเหรออะไรอ่ะ อย่ามากเลยครับ เนี่ยมาดูต่อนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะสอนดูว่ามีแสงไหมอ่านี่มีแสงนะครับมันจะเป็นแสงลุงๆแปลว่าอันเนี้ยได้ อย่างแน่นอน แต่จะได้กี่ชิ้นไม่รู้นะครับอันนี้ได้แน่นอนแล้วหนึ่ง อ่ามาดูกัน ไอ้ได้ต่างหูมา โอเคอ้าวไม่ใช่คนละอันเหรอ ไอ้ได้นี้มาอันนี้นี่ใช่แล้วเนี่ย เออได้มาหนึ่งชิ้นนะจากสิบนะ หนทางยาวไกลเลยว่ะไอ้หนุ่ม <laughs> เหลือเชื่อ ก็คือถ้าอ่า สุ่มห้าใช่ไหมเอ้ย การันตีภายในสี่ก็คือประมาณหกเหรอไม่รู้ดิ ได้ไหม ไม่ได้โถเอ้ย แต่เราจะได้ชุดชุดรองไปนะครับ ไม่เป็นไร มา อย่ายอมแพ้ไอ้หนุ่ม นายเพชรเยอะฉันรู้อ่าอันนี้ได้ครับอันนี้ได้แน่นอน ผมกด skip เลยเพราะว่ามันจะโชว์ อ่าอันนี้ได้ชุดรองมาเป็นถุงมือ โอเคได้สี่ละอันนี้ได้ถุงเท้ามาครับชุดหลัก โอเค ได้ทีละชิ้นสองชิ้น เออปาปาต่อต่อชิวๆเอาไหมเอ้ยได้อีกแล้วโอ้โหรัวๆเลยว่ะ พ่อหนุ่มหน้ามนคนหลายใจ อ่านี่ชุดรองมาครับชุดรองแม่งจะครบแล้วได้รองเท้ามาครับชุดหลัก อีกชิ้นไหมขออีกชิ้นหนึ่งเฮ้ยจริงปะเนี่ยเอาชุดรอง <laughs> โอ้ยชุดรองไม่ครบแล้ว โอ้โห ถือว่าได้ได้อยู่ไม่ไม่ได้แย่นะครับ เอาอีกไอ เอามาให้หมดเลยละ ปั๊บโอ้โหอันนี้ไม่ได้ครับออกเลยออกเลย แต่ได้ของชุดรองมาหนึ่ง ชุดรองจะครบแล้ว ชุดรองนี่ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับมันเหมือนเป็นการันตีหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ได้ไปแล้วครับ อ่าอันนี้เร็วเราใส่อยู่แล้ว อันนี้ได้ตาม ได้หูมา ติ่งหู <laughs> ติ่งหู <laughs> ต่างหูแล้วชุดรองมาครับตอนนี้ชุดรองเหลืออีกหนึ่ง หนึ่งยกเท่านั้นนะครับก็จะได้แล้ว คือยังไงถ้าผมผมสุ่มก็คือยังไงก็ต้องได้ชุดนี้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเล่นกิจกรรมมากขนาดไหนก็ตาม มาอีกไหมโอ้ไม่มาเลยชุดรองครบแล้วเนี่ย อ่านี่ได้ชุดหลักมาแล้วชุดรอง ชุดชุดหลักเอ๊ะชุดชุดชุดใหญ่ วู้ฮู้โอ้ยสวยจริงๆดีดีมากๆ นะฮะนี่ได้มาแล้วโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ครับ ต่อไปดิ พี่อะเพชรเยอะอ่าดีได้แล้วครับหนึ่ง ขอได้สองได้ไหมอ่ะ อ่าเอาใครชุดใครวะน่ะอ๋อชุดที่สองอ๋อมันมีชุดสองด้วยโอ้ยโห โอ้ my god อ๋อมันการันตีนี่ใช่ไหม โอเคได้อยู่ ก็คือเหลืออีกสิบชิ้นนะครับสิบชิ้น อุ้ยหนทางยาวไกลเลยว่ะเอาไงดีวะ อีกไกลมากเลยนะสิบชิ้นน่ะ คือถ้าไม่ได้ภายใน โอ้โห ยากยากสิบชิ้นยากมากครับอันนี้ อันนี้ได้ไปอีกหนึ่งโอเค ยากยากอีกห้าชิ้นใช่ไหมอีกห้าชิ้นยากมาก แต่พอไหวอยู่อะได้ไหมเออได้แล้ว มาดีโอ้ยได้ได้โดนแทงหลังมาหนึ่งครั้ง หกแล้วครับผมอีกนิดเดียวโอ้ยนึกว่าจะได้อีกชิ้นหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเมื่อก่อนเคยเคยได้สองชิ้นติดนะครับมันมีสองชิ้นติดด้วยนะเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละ อ่าก็โอเค ไปไป อ้าวไม่ได้ดูเลยเวรกรรมลืม อันนี้ได้ชุดรองมาโอเค เฮ้ยเอาได้ผมมา โอ้โหเลขสาม เฮ้ยมีสิทธิ์ว่ะไหวโลนอยู่ว่ะ น้องๆมีสิทธิ์นะเนี่ยดูหรือเพชรเยอะมากๆเลย ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไปเลยไปเลยสคริปต์รัวๆชุดชุดไม่จะแต่งรอบแล้วเนี่ย โอ้ยเหลือเชื่อเลย ได้อยู่คือผมว่าได้แล้วจริงอันนี้ได้เหมือนกันดิแสงมาละ อ่าเฮ้ย พี่ไอแม่งสุดเจ๋งเลยว่ะสุดแจ๋วแหววว่ะ อ๋อนี่ได้มาแล้วปลอกแขนนะฮะเหลืออีกสอง รอบหน้าขอแบบทีเดียวได้ปะ มาสองเลยทีเดียวจบเลยรู้เรื่อง มามาไหม ไม่มาเว้ย แต่ชุดรองน่าจะได้ครบนะผมว่า ถ้ามาทรงนี้แล้วอะ ไปดีไปดีอันนี้ได้แสงไม้นะ นี่รู้อันนี้มาสองแน่นอนครับจากสัญชาตญาณ แห่งความชั่วร้ายของผม นี่ได้ นี่มาเดี๋ยวมาอีกหนึ่งคอยดูเดี๋ยวมันจะมาอีกหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดิโอ้นี่ครบแล้ว <laughs> โอ้ย เหลือเชื่อ มาอ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่ง อันนี้ได้ไหม อุ้ยไม่ได้จะได้ โอ้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ของแล้วครับ ไม่ไม่ได้ชุดรองแล้วเอ้ยชุดเราเต็มแล้วอ่ะ อ้าวเดี๋ยวไม่ได้ดูได้ใช่ไหม <laughs> ได้แล้วครบแล้ววู้ฮู้ nice โอ้สวยมากเลยครับ oh my god โอ้โห สวยชีพเป่งเลยว่ะ ท่วงทำนองเหนือกาลเวลาโอ้โห สุดจ้าบเลยอะนะประมาณสองหมื่นอุ้ยรวมโอ้หลายหลายหมื่นอยู่อะนะฮะ อู้แล้วนะ <laughs> ผมปลดล็อกเอ่อไอ้นั่นได้ชุดได้แล้วแล้วก็แล้วก็รับได้อีกห้าอีกห้าสิบสิทธิ์ก็จะได้ อีกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกอันหนึ่ง มันเป็น ยกระดับครับ ผมเอาหมดเลยอันนี้ เฮ้ยไม่ต้องเลือกแล้วอันนี้คือที่แต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้มาครบเลยครับ อันนี้เราได้ครบแล้วก็เลือกให้หมด เออเลือกให้หมดเลย ไปเลือกให้หมดเลย เย้ ได้ลูกตาขนตา ลูกตาอีกทีหนึ่งแล้วก็ลิปสติกตัวอะไรวะเนี่ย อ่าแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้ายมาดีก็มาดีครับโอเคฮะเรามาทำการ ทำชุดกันเลยดีกว่านะครับว่า เขาต้องน้องต้องการอะไรบ้างเออว่าตรงนะชุดเราอ๋อชุดเรามีหมดแล้วดีกว่า <laughs> เราแต่งได้เลยเนาะโอเคผมไป มาเรามาทำทำชุดกันดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อันนี้ก่อน ไปเป็นชุดสองนะครับคืออุ้ยทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเยอะจังอ่ะปกติมันได้แค่สี่ชุดไปเลยนะ เอาเวรกรรม โอเคเยอะขึ้นก็ดีแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือสามารถ เราเราเราสามารถเซตพวกชุดที่เราแต่งเอาไว้ได้แล้วได้ด้วยนะครับผมปกติจะได้แค่สี่นะตอนนี้มีเพิ่มมาเป็นเป็นหกเรียบร้อยแล้ว หรือเปล่าเออใช่น่าจะใช่แหละปกติแค่สี่นะ ปะวะเออ <laughs> แล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยทำการกด เอฟ หนึ่ง ถึง หก นะครับ เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเซตเอาไว้ตามหมายเลขเลยนะครับมันจะมันสามารถเปลี่ยนได้แบบ real time นะครับผมอันนี้ก็เซตมั่วๆได้เอาไว้ถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านี่ โอ้โห โอ้ยมันช่างงดงามมากเลยครับ โอ้โห สสวยมาก โคตรสวย นี่นี่เปลี่ยนทรงผมได้นะครับอุ้ยเฮ้ยทำไมทรงทำไมทรงนี้มันเข้าจัง <laughs> สีแม่งอันเดียวกันเลย โอ้ my god เหลือเชื่อ ก็คือแบบว่าทรงทุกทรงแม่งเข้าหมดนะครับ อืมทุกชุดอะดูดิ ทุกทรงทำไมทรงนี้มันเข้าจังวะไอ้บ้าเอ้ย เวลาเราเซตแบบนี้ไว้นะครับเดี๋ยวค่อยตกแต่งที่หลังเรียบร้อยนะครับแล้วก็ แต่งแล้ว โมโมได้ชุด <laughs> อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ ได้เลยโมโมแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับอ่า กำหนดความสามารถเราสามารถ ถ้าเราอยากใช้ชุดในการโจมตีนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ของมันอ่ะนี่มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของมันโดยเฉพาะนะครับแล้วก็กดอย่างนี้แล้วก็ถึงแล้วก็มาเปลี่ยนครับคือถ้าเกิดเรากดโจมตีมันจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ใช่ไหมแล้วก็ มาเซตเปลี่ยนได้ นี่วู้ฮู้ งดงามมาก นี่ โอ้โห เฮ้ยแต่ลูกไฟมันมันไม่เปลี่ยนว่ะ เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยลูกไฟไม่เปลี่ยน อ๋อเขาจะอ๋อมันจะมีเกจชาร์จอยู่ด้านขวานี่ กด Q อ่า เกจค้าเออเกจทุยเกจมันชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีน้องๆ นี่ครับแล้วก็ ulti ก็จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองกับพวก monster ดีกว่าเนาะโอเคผมกำลังวิ่งไปหา monster เพื่อทำการลอง ulti นะครับว่าเป็นยังไงเจอแล้ว เอาวันนี้น้องๆอยากดงเบา ของดีอ่ะ นี่ไงเอาไปดิโอ้โหโอ้โห อือหือ โต้มเลยปุ้ม ปุ้ม นี่ไง อือหือ อือหือ ตายเรียบแมลงร้ายตายเรียบนะฮะ แล้วก็กดตัว Q ได้ไหมไม่ได้กระโดดกระโดดอ๋อกระโดดกระโดดกดกระโดดออกมาอันนี้จริงมันสามารถที่จะทุบลงมาได้นะครับ โอเค อย่างนี้ได้แต่อยากเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้เป็นสีทองว่ะน่าจะสวยกว่านี้เนาะ เอาจริงแล้วอะหรือมันเปลี่ยนได้วะไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นอ่าไปอัปเกรดกันก่อนดีกว่านะครับวิวัฒนาการเนาะนี่เราเราได้เจ้านั่นปะเจ้า แสงนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีนี้นี่น่ารักเห็นไหมเดี๋ยวผมได้นี้มาแล้วก็ได้ท่า pose ด้วยนะครับ เรามาเปลี่ยนกัน เฮ้ยทำไมเธอไม่เปลี่ยนอะโมโมอ่าแต่ว่าผมว่าสีนี้มันเฉยๆนะองตรงตรงแล้วอ่ะมันมันกลืนไปหน่อย เออมันไม่ต่างจากอันเก่ามากเท่าไหร่ แต่ไอที่มันต่างคืออันที่สองอันที่สองต่าง ดูดิ โอ้โหแล้วจะไม่ให้สุ่มได้ไงอีกห้าสิบอ่ะ อีกห้าสิบผมจะได้ชุดเมื่อกี้ โอ้อันนี้ก็น่ารักจัดอะแต่ว่าผมได้ท่าโพสอะ แต่ว่าอันนี้ต้องสุ่มแบบ เออต้องสุ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอีกประมาณสองสามหมื่นอะถึงจะได้อีกสองสามหมื่นเพชรแต่เนี่ยอีกอีก อ่าอีกประมาณเกือบหมื่นเพชรนะครับก็จะได้ สีแดงมานะครับ โอ้โห จ้าจัดหรือจะเชื่อ ไม่จากกระเสื้ออะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่กระเสื้อนี่อันนี้ก็ได้มาครับชุดนี้ก็สวยนะครับ วิวัฒนาการไป ยาฮูว้าวน่ารัก อันนี้ฮารุฮาลามากโอเคที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือถ่ายรูปนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าโพสถ่ายรูปเป็นยังไงบ้าง นะฮะ ไหนไหนไหน อยู่ไหนว่าถ่ายรูปเอ่อ ท่าโพสถ่ายรูปหรือว่าเป็นท่าโพสของ อันนี้เหรอวะนี่นี่ อ๋อท่านี้ เป็นแบบว่านาฬิกาดุกดิกดุกดิก อ่า เฮ้ยไอ้นี่อะไรอะ <laughs> มาจากไหนอะ เป็นท่านาฬิกาดุกดิกนะครับ นี่สามารถมองที่กล้องได้โอ้โห ทำสามารถแบบหยุดได้ด้วยนะครับนี่ อ่าแล้วก็ถ่ายรูปได้ ซึมโอ้โห งามมาก โคตรสวย มันของแท้อะไรดีวะ เอาอะไรนะมาดูชุด ชุดรองนะครับโอ้โหชุดรองก็ มันก็มันก็งดสวยสัตว์ สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ สวยงามเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ชอบไอ้ตรงไอ้เนี่ยมันปิดยังไงวะ <laughs> อยากอยากปิดกันนะ มันอ่ามันค่อนข้างที่จะ เยอะไปหน่อยต่อมานะฮะไอเทมที่เราได้มาจากการสุ่มไอ้ร้อยแปดสิบครั้งอ่ะที่มันเป็นรูปกลมๆอ่ะ ก็มันเอามาใช้เป็นเป็นฉากประกอบในการถ่ายรูปได้นะครับ โดยการที่จะต้องกด B แล้วก็ไปที่ อ่าไปไหนวะอ่าไอเทมนี่ครับอยู่ตรงนี้แล้วกดติดตั้งเข้าไปนะครับผม แล้วกดตัว C นะตัวว่าตัว Z นะครับผม กดฟึบ นี่มันตั้งได้เว้ย นี่อ้าวฝนตกโถยอดสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งก่อนขอตั้งก่อนเออ ตั้งตั้งตั้งเออ นี่ตั้งครับนี่เป็นอย่างนี้ เฮ้ยลูกกลมๆแล้วก็กระโดดเข้าไปข้างในได้นะครับ เสร็จแล้วก็ โอ้โห เป็นไง เป็นไงอะ กดถ่ายรูปด้วยปะไม่ได้เหรอ ไม่สามารถถ่ายรูปในปัจจุบันได้ ทำไมอ่ะ โดนหลอกเหรอ มันเอาทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ <laughs> คือเนี่ยอย่างนี้ครับถ่ายรูปแล้วก็สามารถที่จะ อ่าตัวนี้ตัวนี้มันท่ามันมีเป็นท่าโพสออกมาอยู่แล้วนะครับนี่ เห็นนะสามารถถ่ายรูปได้เลย นะครับสวยไหม อ๋อ ดูจะจะอย่างนี้ก็ได้นี่ก็จะเห็นเป็นแบบว่าข้างในด้วยนะครับ สวยงามจริงๆ ไอ้ไอ้น้องอย่าบังดินี่อย่างนี้สมมติอย่างนี้ครับถ่ายรูป <laughs> ไม่นะ ทำไมตาเป็นอย่างนั้นน่ะสงสัยจะง่วงไงแบบว่านอนดึกนะครับนอนดึก <laughs> ยังนะฮะมันยังไม่หมดแค่นี้นะเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นนะกิจกรรมใหม่ก็มาเลยนะครับผมเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเพิ่มมาใน patch นี้นะครับผม patch ใหม่ล่าสุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะนี่นะอ้าวกดผิดอ่ากดตัวอะไรนะอ่าตัวตัวโอเค X นี่ เจอจ้าราชาแห่งงานปาร์ตี้นะครับผมเป็นกิจกรรม อ่าเป็นของ patch นี้นะครับก็เป็น เป็น quest เป็นแบบว่า quest งานปาร์ตี้อะไรของเขาเป็นธีมของเขานะครับก็ มาเล่นกันได้เลยนะฮะในวันนี้ได้เลยนะฮะนี่เออเหลืออีกสามสามวันนะเดี๋ยวจะหมดแล้วนะฮะส่วนชุดที่เราสุ่มไปเมื่อไอ ไอต้นคลิปก็นั่นแหละไปแล้วครับ <laughs> อด <laughs> ไม่รู้มันจะมา rerun ตอนไหนนะ นี่ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็ได้อะไร banner เหรอได้บัตรนะครับ นี่ชุดหรือเปล่าใช่ชุดหรือเปล่าอ๋อนี่เป็น น่าจะเป็นกิจกรรมถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็นี่ของ ชุดนะครับอุ้ยน่ารัก นี่เป็นชุดแบบว่า สาวน่ารักน่ารักนะครับผม แล้วก็ชุดใหม่นะครับผมโอ้โหนี่ชุดใหม่ของ patch นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสู่รัตติกาลลวงตานะครับผมเป็นจะมีสองชุดเหมือนกันนะครับก็คือชุดรองกับชุดหลักแต่ได้ทำไมชุดหลักไปอยู่ข้างหลังวะนะอันนี้ไม่รู้นะฮะซึ่งชุดรองนะครับก็จะเป็นชื่ออะไรวะ ศิลปะการตัดเย็บนะครับผมก็จะเป็นมีเอฟเฟกต์ติดตัวก็คือแปรงขนสัตว์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บนี่ <laughs> ใส่หมวกด้วย แล้วก็หมวกไอ้นี้ก็จะเป็นการสุ่มหมวกด้วยนะครับว่าสัตว์ตัวนั้นจะใส่ชุดอะไร ก็คือมันเป็นเป็นชุดแบบว่าขนาดเป็นชุดรองนะฮะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์โดยเฉพาะตัวด้วยนะครับเป็นเฉพาะตัวแล้วชุดแม่งสวยมากเลยเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ เนี่ยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็นี่ชุดชุดไฮไลท์หลักก็คือชุดบทเพลงสีชาตินะฮะ ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นการแปลงร่างเป็นสัตว์อสูรนะครับผมเป็นเป็นตุ๊กตาหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเราแปลงร่างเป็นโมโมนะครับหลังๆเราจะแปลงร่างเป็นโมโมได้แต่อันนี้ชุดนี้จะแปลงร่างเป็น ชุดเป็นสัตว์ของชุดนี้นะครับเป็นเออนั่นแหละตุ๊กตาของเป็น unique เป็น unique ของเขานะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นการสามารถกระโดดไกลได้นะครับ ชึบอันน่ากระโดดไกลได้ผมว่าน่าจะมี เขาเอาไว้ทำกิจกรรมของ เอ่อ quest ในกิจกรรมณปัจจุบันน่าจะใช้ได้ดีนะครับอันนี้ถ้าใครอยากสุ่มนะ ก็แต่ผมไม่รู้มันวิ่งได้หรือเปล่าหรือว่าหรือว่ามันกระโดดได้อย่างเดียวนะอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้ต้องไปลองกันเอาเองนะครับไปดูกันไปดู youtube กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชุดพวกนี้เต็มๆมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห my god damn อือหือ สวยงามมีคำเดียวเท่านั้นที่จะระบุ ถึงเหตุการณ์ที่เราเห็นได้ตอนนี้นะฮะ นี่ชุด ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิวัฒนาการเขาเรียกว่าอะไรวะเออนั่นแหละครับเป็นสี สีสองนะครับสีสอง <laughs> ไอ player two นะฮะ นี่โอ้โห ชุดเขียวก็น่ารักเหมือนกัน หูชมพูก็แบบสวยเลยอ่ะ เออดูน่ารักไปอีกแบบเลยนะครับแต่ผมชอบสองอันนี้นะครับถ้าถ้าจะสุ่มก็ แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเอาอะไรแต่ว่าถ้าถ้าได้สองอันนี้มาก็คือคุ้มแล้วชุดแรกกับอันที่สองอ่ะผมว่าถ้าเกิดจะสุ่มอ่ะอันที่สองยังไงก็ต้องได้ครับอืม ยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วจากการสุ่มครั้งที่แล้วมานะเพราะว่า โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็นี่นะฮะเป็นชุดที่ชุดรองนะครับผม ที่มีเอฟเฟกต์ หูน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหดูดิ คือถ้าเกิดจะสุ่มอ่ะยังไงอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใช่มันเหมือนเหมือนมันการันตีแล้วอ่ะว่าได้แน่นอนไอ้สีเนี่ยโหอย่างสวยอ่ะ เจ้า คือแบบ งามอ่ะธรรมดาก็สวยอยู่แล้วนะเนี่ยนะธรรมดาจะออกแนวน่ารักน่ารักครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหอันนี้แบบ อยากได้เลยวะ <laughs> แต่เหมือนผมน่าจะไม่สุ่มนะครับอันนี้ก็ ผมจะรอชุดที่มันเป็นเป็นชุดกระโดดมากกว่านะครับ ชุดไอเอฟเฟกต์นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ก็เลย จะปล่อยผ่านไปก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็นี่ครับก็จะเป็นเฉลิมฉลองครับ ไอเป็นจะแจกเพชรนะครับตามกิจกรรม สิบสามวันนะครับก็มีเจ็ดวันก็ให้รีบมารับกันด้วยนะครับ on ทุกวันแล้วก็จะได้ทุกวัน นี่สิบโลปะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบโลนะครับผม วิโคตรดีอ่ะบอกให้ โอเค ก็ใครอยากเล่นก็ เล่นได้เลยนะครับผม <laughs> ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับใน Epic Game หรือว่า ใน อ่าเว็บเว็บหลักของเขานะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ อ่าอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะเนี่ยผมจ่ายล้วนๆเลยนะเนี่ย เออเกมมันเกมมันดีเนี่ย โอเค ก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เจ้า